เฮ้ยยุ่งมาทั้งวันปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย <laughs> เสี่ยวอูขึ้นมาสิ เอ๊ะ เจ้านายรอข้าด้วย เหมียว เฟยเหมียว คลืนเมียวเมียว เมาเย่เจ้าทำแมวข้าตกใจหมดแล้วนะ มันขี้ขลาดมากไปเอง เหมียวเมียวเมียวเมียวข้าไม่ได้กลัวหมูเย่สักหน่อยเพียงแต่นึกไม่ถึงว่าเขาจะตามจองเวรจองกรรมกันขนาดที่ไปไหนก็เจอแบบนี้เมียว มาหูเย่จะว่าขนาดนี้เชียวเหรอ ข้าอุตส่าห์ไม่แก้แค้นแล้วหันมาตั้งใจจีบเจ้านายของเจ้าอึ้งไหมเจ้าเหมียว เหมียว โกรธจนร้องไห้แล้วนะ ด้านจักรพรรดิเรียบร้อยแล้วจวินเสี่ยวไม่อยากแต่งงานกับเฟิงเทียนทีแต่ข้าจะให้นางแต่งนะ แล้วสำนักเจียนจงล่ะ ข้าบอกแล้วว่าจะให้รัวซิวเอ๋อลุกขึ้นยืนได้ภายใน3 วันเขาก็ต้องลุกออกมาได้ แต่ว่าต้องมีละครฉากหนึ่งเจ้าไม่มีอะไรทำไม่ใช่หรอเช่นนั้นเจ้ารอดูก็พอ ตกลง แผนการที่จะทำลายตระกูลจวินควรจะต้องเริ่มแล้ว เดี๋ยวข้าจะไปหาหยุนจงจิ้น เสี่ยวจิ๋วให้ข้าช่วยอะไรไหม ไม่มีอะไรให้เจ้าช่วยหรอกนะ เสี่ยวจิ๋วของข้ามีเพียงคนเดียวเฉลียวฉลาดเจ้าเล่ห์ร้ายกาจและหยิ่งยโส ตระกูลจวินสำนักเจียนจงรวมถึงอาณาจักรเจียนจงล้วนแต่อยู่ในกำมือของนาง น่าเสียดายที่ข้าไม่รู้ประสบการณ์ก่อนที่จวินจิ๋วจะมาอาศัยที่ร่างนี้ มันจะต้องสนุกกว่านี้มากแน่ๆถึงได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นเสี่ยวจิ๋วเอ๋อที่มีเสน่ห์และทำให้ข้าหลงมากเช่นนี้ เราจัดการเรื่องของสำนักเจียนจงเสร็จแล้วข้าจะไปดู5 สำนัก เจ้าอยู่ที่ไหนข้าก็จะอยู่ที่นั่น <laughs> เจ้าหมอนี่ต้องคอยตามติดข้าตลอดเช่นนี้เลยไหมนะ เสี่ยวจิวเอ๋อเวลาของข้าเป็นของเจ้าแล้ว เมียวเจ้านายอย่าเชื่อคำลวงของผู้ชายคนนี้นะเมียว ตามใจเจ้านะยังไงเสียวันหลังเจ้าเกิดเสียใจขึ้นมาข้าไม่ชดใช้เวลาคืนให้เจ้าหรอกนะ เมียว เสี่ยวจิวเอ๋อ ข้าหมูเย่ไม่เคยเสียใจกับเรื่องอะไรทั้งนั้น ถ้าจะบอกว่าข้าเสียใจเรื่องอะไรจริงๆนั่นก็โกงมีแค่เรื่องที่ข้าไม่ได้กินเจ้าเร็วกว่านี้ หากเป็นเมื่อก่อนเรื่องรวบรวมตระกูลจวินตระกูลหยุนคงไม่กล้าจะคิด หยุนจงจิน แต่ที่ตระกูลยุนมีวันนี้ทั้งหมดเป็นเพราะแม่นางจวิน หยุนจงจินขอเป็นตัวแทนตระกูลยุนขอบคุณแม่นางจวิน ไม่ต้องเราทั้งคู่ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ถึงเวลามีเรื่องให้เจ้าได้วุ่นแต่ทางที่ดีที่สุดเจ้าต้องพยายามขยายตระกูลยุนให้เติบโต มิเช่นนั้นหากอยู่นอก10อาณาจักรคงไม่ปลอดภัย เข้าใจแล้ว ฟิว ที่พำนักเจ้าสำนัก ชึกชึกฟุบ เอ๊ะ ทำไมพระเจ้าหลวงถึงได้มาอยู่ที่นี่ จะสนทำไมว่าเขาจะมาทำอะไรที่นี่ เขาแช่อยู่ในอ่างยาก็เพราะสภาพร่างกาย ดีเลยจะได้ฆ่าทิ้งทั้งสองคนในคราเดียวตัดปัญหาให้กังวลภายหลัง โลซิวเออท่านจะโทษข้าไม่ได้เลย ใครใจท่านไม่มอบอำนาจของสำนักเทียนจงให้ข้าท่านยังหักหลังข้าครั้งแล้วครั้งเล่า อยาก เป็นท่านที่บังคับให้ข้าต้องฆ่าท่าน ท่านวางใจเถอะอีกไม่นานส่งเฟิงเซียวไปอยู่เป็นเพื่อนท่านพวกท่านเดินทางไปสู่ยมโลกด้วยกันเถอะ ฟุบ ฮะ เอ๊ะ ท่านทำไม เจ้าเดรัจฉาน อย่าพุก ข้าตั้งใจรอเจ้าอยู่ที่นี่ <coughs> เจ้าพวกเจ้าฟื้นแล้วหรือว่านี่จะเป็น เอ๊ะ พวกเจ้าคือ พวกเจ้าทำไมมาอยู่ที่นี่ อาจารย์สำนักเทียนจง แย่แล้ว ข้าไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะข้าถูกรองเจ้าสำนักบีบบังคับมานะ คุกคามบีบบังคับนี่ไม่ใช่แผนของเจ้าหรอกหรือ <laughs> จวินจิ๋ว ทั้งหมดนี้เป็นเพราะจวินจิ๋ววางแผนไว้แค่รอให้ข้ากับเอ๋อจงบุกเข้ามาจวินจิ๋วเจ้าทำอะไรข้าน่ะ ข้าแพ้แล้วแพ้อย่างราบคาบแล้ว ข้าทำอะไรเจ้าได้ล่ะแน่นอนว่าต้องส่งเจ้ากลับไปแต่งงาน อะไรนะแต่แต่งงานเหรอ ไม่ผิดเป็นอย่างที่เจ้าคิดหลิงยวนเจ้าส่งจวินยุนเสี่ยวไปอยู่ข้างกายเฟิงเจียนฉีห้ามไม่นางหนีไปได้เด็ดขาดนะ แม่นางจวินท่านวางใจข้าส่งเข้าวังในสภาพไม่บุบสลายเลย เจ้ากล้าเหรอ ท่านปู่ พรุ่งนี้ข้าจะเปิดเผยเรื่องที่เกิดขึ้นในสำนักเทียนจงทั้งหมด ที่พำนักของจวินจิ๋ว เรื่องของสำนักเทียนจงในที่สุดก็จบลงแล้ว ยินดีกับเสี่ยวจิ๋วที่ผ่านการคัดเลือกเลื่อนขั้นโดยตรง ลั่วซิวเอ๋อกล่าวต่อหน้าเหล่าอาจารย์และศิษย์ของสำนักเทียนจงว่าได้ถูกเอ๋อจงให้ร้ายและได้เฟิงเสี่ยวกับจวินช่วยเหลือไว้ มีการตัดสินประหารเอ๋อจงและซือถูซิวต่อหน้าสาธารณะ แต่งตั้งเฟิงเซียวเป็นรองท่านเจ้าสำนักคนใหม่ ยกเว้นการคัดเลือกให้แก่จวินจิ๋วและเลื่อนขั้นเป็นต้นกล้าสูงสุด ดีดีดี เมื่อถึงเวลามาดูกันว่าสำนักจะมีปฏิกิริยายังไง เซียวจิวเอ๋อดูจะสนใจห้าสำนักมากนะ ใช่ ข้ามีความสนใจในห้าสำนักนะ ในสายตาของคนอื่น เป็นคนที่ห้าสำนักเลือก พบคนก็เหมือนพบห้าสำนัก สมมติว่าเป็นอย่างเจ้าหลวยอย่างนั่น ห้าสำนักข้าไม่ไปซะดีกว่า เสียเวลาเปล่าๆ แต่ในสายตาของนางเป็นนางที่เลือกห้าสำนัก โม่เย่ตอนนี้จะว่างไหม ไปเลือกหนังสือที่ฉางชูเกอสักสองสามเล่มเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ หอฉางชูเกอ ฟุบ รวบรวมพลังจิต ฟุบ ฟิง เฟิงสิง มับ เซียวจิวเอ๋อนอกจากสองเล่มนี้ที่เหลือไม่มีประโยชน์สำหรับเจ้า เจ้าไม่เลือกไว้ไปหน่อยเหรอ เฟิงสิงเสวียยู่ มีเพียงสองเล่มนี้ที่เหมาะกับข้าเหรอ วิชายุทธสองเล่มนี้สามารถใช้รวมกันเป็นหนึ่งได้ แต่สองเล่มในมือเจ้าเป็นแค่พื้นฐานเบื้องต้น ร้อยเจ้าฝึกได้แล้วยังจะสูงขึ้นอีกขั้น นั่นก็คือเฟิงซิ่นปู้กับเสวียวี่ อานุภาพร้ายแรงกว่าหลายเท่า ที่แท้วิชาสองยุทธเล่มนี้ยังเพิ่มขั้นได้อีกด้วย ตำราเฟิงเส้นปู้กับเสวียวี่หาไม่ได้จากข้างนอก เสี่ยวจิ๋วเรียนพื้นฐานสองเล่มนี้ไปก่อนนะ ต่อจากนั้นข้าจะสอนเจ้าเอง เจ้าเนี่ยนะจะสอนข้า ก็ข้าเป็นอาจารย์ของเสี่ยวจิ๋วไม่ใช่หรือไง ใช่ ดูท่าหมู่เย่จะจงใจ แต่ในเมื่อเขาจะสอนข้าก็ไม่ปฏิเสธ <laughs> เป็นศิษย์จะต้องตื่นตัวเพื่อไม่ให้ถูกอาจารย์คัดออก ไม่กี่วันต่อมา วังหลวง ปล่อยข้านะ องค์รัชทายาททำไมอยู่ๆก็อภิเษกกับคุณหนูตระกูลจวินล่ะ อีกทั้งท่าทางของฝ่าบาทกับไทเฮาถึงได้เคร่งขรึมเช่นนั้น เจ้าไม่รู้องค์รัชทายาทตอนนี้เป็นแค่คนพิการจวินยุนเสียถูกจับให้อภิเษกเพื่อแก้เคล็ด นางช่างน่าสงสาร คุณหนูใหญ่ตระกูลจวินแล้วยังไงล่ะ สุดท้ายก็ยังต้องรับฟังคำสั่งจากราชสำนัก ให้แต่งก็ต้องแต่ง แต่นางกับองค์รัชทายาทมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง นางแต่งก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไร องค์รัชทายาทอาการหนักมากจวินยุนเสียแต่งไปก็ต้องเป็นไม้ คำนับฟ้าดิน ฟุบโอ๊ย คำนับบุปการี ปล่อยข้านะ สมควรตาย ถ้าไม่ใช่เพราะถูกวางยาสะกดพลัง ข้าถูกยายแก่พวกนี้จะไม่แต่งงานได้ยังไง ข้าก็เป็นถึงคุณหนูใหญ่ตระกูลจวิน ข้าไม่ต้องการแต่งกับองค์รัชทายาทนะ ข้ายังต้องไปที่ห้าสำนักอาศัยความงามและพรสวรรค์ของข้า แต่งกับคนอื่นไม่ดีกว่าเหรอ เฟิงเตียนฉีไม่คู่ควรกับข้า เฟิงเตียนฉีควรแต่งกับยีสารเลวจวินจิ๋วนั่น คำนับกันและกัน ตึก ไม่นะ ไม่ เสร็จพิธีส่งตัวเข้าหอ ช้าก่อน ก่อนส่งตัวเข้าห้องหอข้ามีเรื่องจะประกาศ องค์รัชทายาทเฟิงเจียนจีมีจิตใจชั่วร้าย ไม่คิดที่จะกลับตัว จากนี้ปลดจากตำแหน่งองค์รัชทายาทแต่งตั้งให้เป็นองค์ฉี ให้พำนักที่ตำหนักอ๋องฉี ฝ่าบาทตรัสเช่นนี้ ไม่เท่ากับว่าให้ใต้ล่ารู้ว่าละทิ้งองค์รัชทายาทเฟิงเตียนจีหมากตัวนี้แล้วงั้นเหรอ เฟิงเตียนจีไปทำอะไรมากันแน่นะ ถึงได้ถูกฝ่าบาทขับไล่นะ เห็นทีฐานะต้นกล้าเพียงต้นเดียวของเขาก็ช่วยเขาไว้ไม่ได้แล้ว ปกติแต่งตั้งองค์ชายอ๋องจะต้องใช้เวลาสร้างจวนเวลา1 ปี ตอนนี้กลับแยกออกกระทันหัน นี่มันแย่ยิ่งกว่าการถูกส่งเข้าตำหนักเย็นเสียอีกนะ เป็นถึงคุณหนูใหญ่แต่ต้องกลับแต่งงานกับคนพิการจึงน่าสงสาร ดูเรื่องสนุกจบฉากหนึ่งแล้วจวินจงเทียนกับซางกวนยี่หลงทำไมยังไม่มาอีกนะ พวกเขามีจวินยุนเสียเป็นลูกสาวคนเดียว คงไม่ใช่ ไม่สนนางแล้วหรอกนะ ใช่อ่ะ คุณหนูตระกูลจวินแต่งงาน แต่ผู้นำตระกูลกลับไม่มาร่วมงาน น่าแปลกจังเลย ก็ให้เหลียงยวนขวางพวกเขาไว้นะ ให้เสี่ยวจิ๋วเอ๋อได้ดูละครฉากนี้จบก่อนนะ <laughs> เช่นนี้นี่เอง ตอนนี้เสร็จพิธีแล้วข้าวสารก็ได้กลายเป็นข้าวสุกทั่วทั้งใต้หล้าต่างรับรู้เรื่องนี้ชวินยุนเสียกับเฟิงเจียนฉีได้ครองคู่กันแล้วใครก็เปลี่ยนแปลงความจริงนี้ไม่ได้ วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆงั้นก็ดำเนินการขั้นต่อไปได้เลย คนสารเลว ฟุบ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี่ จวินจงเทียน คุณจวิน